สวัสดีนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับ โซลาร์เซลล์หมุนตามแสงนะครับแบบ 2 แกนขนาดเล็กนะครับ ซึ่งโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงแบบ 2 แกนนี้นะครับเราก็จะใช้ครับในส่วนของตัว servo motor นะครับเป็นตัวนะครับขับเคลื่อนหลักนะครับไว้สำหรับในการหมุนโซลาร์เซลล์นะครับโดยมีเซ็นเซอร์รับแสงนะครับขนาด 10 ตัวนะครับโดยใช้ LDR นะครับเป็นตัวรับแสงนะครับซึ่งตัว LDR ตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ในการนะครับรับแสงต่างๆ เพื่อนะครับทำการวัดว่านะครับแสงที่ได้รับในแต่ละมุมนั้นนะครับ มุมไหนนะครับมีค่าสูงสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าแสงณมุมนั้นมีค่าสูงสุดนะครับ ก็จะส่งสัญญาณไปยังในไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ ซึ่งไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะก็จะใช้นะครับ ATmega นะครับ เป็นบอร์ดประมวลผลหลักครับ เนื่องจากว่านะครับมีพอร์ตอนาล็อกเป็นจำนวนมากนะครับ เนื่องจากว่าตัว LDR เนี่ยนะครับต้องรับสัญญาณออกมาเป็นอนาล็อกนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับทำหน้าที่ในการรับสัญญาณจาก LDR เพื่อนำมาประมวลผลหาค่ามากที่สุดของแสงในแต่ละมุมนั่นเองนะครับ เมื่อได้ค่านะครับมุมของแสงที่มีค่ามากที่สุดแล้วนะครับ ก็จะส่งสัญญาณไปให้ตัว servo motor ทั้ง 2 แกนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแกน x นะครับกับแกน y นะครับทำหน้าที่ในการหมุนโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ ซึ่งโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับเป็นแบบแรงบิดสูงนะครับ สามารถนะครับรับน้ำหนักได้ประมาณ 5-10 กิโลกรัมนะครับ ฉะนั้นจึงนะครับมีแรงบิดมากพอที่จะทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนนะครับตัวโซลาร์เซลล์นะครับขนาดประมาณ 15 วัตต์แผงนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่มีอะไรติดขัดนะครับสำหรับตัวโครงเครื่องนะครับเราก็จะใช้ในส่วนของอะคริลิกนะครับติดกับฐานล้อนะครับ เพื่อนะครับลดแรงเสียดทานนะครับในการหมุนตัวฐานด้านล่างของโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะทำให้โซลาร์เซลล์นั้นหมุนได้อย่างอิสระตามแสงนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตอนนี้นะครับขณะที่อัดวิดีโออยู่นะครับเนื่องจากว่าแสงนะมีค่านะครับเปลี่ยนแปลงไปนะครับตามจังหวะการถือกล้องนะครับ แล้วก็นะครับมีการบังแสงเกิดขึ้นฉะนั้นโซลาร์เซลล์นะครับก็จะทำหน้าที่ในการตอบสนองต่อแสงณจุดนั้นที่มากที่สุดในเกือบจะทันทีนะครับ ฉะนั้นจึงสะดวกและรวดเร็วในการทำงานและประมวลผลนะเพื่อที่จะให้โซลาร์เซลล์นั้นหมุนรับแสงเพื่อให้มีค่าพลังงานขาออกมากที่สุดนั่นเองนะครับ สำหรับบอร์ดควบคุมเราใช้นะครับ ATmega นะครับ2560 นะครับต่ออยู่กับนะครับขาสัญญาณอนาล็อกนะครับเพื่อทำหน้าที่ในการวัดแรงดันจากตัว LDR นะครับซึ่ง LDR ของเราก็จะแบ่งเป็นทั้งแกน x นะครับแนวนอนตัวนี้ส่วนแกน y ก็คือแนวตั้งนะครับ แกน x ก็คือไว้สำหรับในการหมุนนะครับทางด้านแกน x นะครับถ้าเกิดว่าเป็นนะครับตัว y นะครับหรือว่าแกน y ของตัว LDR ก็ทำหน้าที่ในการหมุนโซลาร์เซลล์ด้านบนไปสู่ในแกน y นั่นเองทำให้นะสามารถที่จะควบคุมโซลาร์เซลล์ได้ทั้งหมด 2 แกนนั่นเองนะครับสำหรับแหล่งจ่ายไฟของเรานะครับใช้ขนาด 5 โวลต์นะครับอาจจะแบ่งมาจากโซลาร์เซลล์ที่ชาร์จหรือแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเนื่องจากว่าเป็นเวลากลางคืนนะครับฉะนั้นเลยก็เลย test กับส่วนของ power supply ขนาด 5 โวลต์นะครับกระแสไม่ต่ำกว่า 2 แอมป์นะครับเนื่องจากว่าตัวนะครับ servo motor ของเรานะค่อนข้างที่จะกินกระแสนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราเสียบไฟนะครับเข้าสู่ตัวนะ controller หรือระบบของเรานะครับ ก็จะมี LED ขนาด 2 ดวงติดสว่างขึ้นมานะครับ นั่นหมายความว่านะตัวโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงขนาด 2 แกนของเรานั้นนะครับพร้อมที่จะใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ ฉะนั้นในการทดสอบนะครับ เราก็อาจจะนำตัวเซ็นเซอร์ของตัวรับแสงเนี่ยนะฮะไปตั้งกลางแดดก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีแดดนะครับ เราก็ทำการทดสอบโดยใช้นะครับตัว power bank นะครับเสียบนะครับกับหลอดไฟนี้นะครับ ก็จะมีแสงสว่างขึ้นมา ฉะนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนมุมของแสงไปณมุมต่างๆ เพื่อนะครับดูผลการตอบสนองของตัวนะครับโซลาร์เซลล์ของเราว่าจะหมุนตามแสงได้จริงหรือไม่นะครับ ฉะนั้นเราก็เสียบไฟนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ เราลองตรงกลางก่อนนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับประมาณเที่ยงวันนะครับ นะครับ ในส่วนของเที่ยงวันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับโซลาร์เซลล์ของเราก็จะหมุนไปตามแสงทีนี้เราลองที่แกน y ก่อนนะครับ จะเห็นว่าแกน y เนี่ยก็คือนะครับ ด้านแนวตั้งนะครับ ไล่ลงมานะครับนั้นโซลาร์เซลล์ก็จะหมุนนะครับ ไปตามแสงนะครับที่เราต้องการนะครับ นะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันมี 2 แกนครับ แล้วก็แสงนั้นสามารถที่จะเข้าได้ทั้งหมด 2 แกน ฉะนั้นนะตัวโซลาร์เซลล์ก็จะหมุนได้ทั้ง 2 แกนสัมพันธ์กันนะครับอันนี้ ลองนำนะครับตัว หลอดไฟของเรานะครับ อยู่ณมุมขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นมุมนี้บ้างนะครับ นั้นโซลาร์เซลล์ก็จะหมุนรับแสงนะครับ ให้ขนานหรือว่าตั้งฉากกับตัวนะครับแสงอาทิตย์ของเรานะครับ ถ้าเกิดนะครับแสงค่อยๆหมุนมาทาง ด้านนะครับด้านบนนะครับ นั้นโซลาร์เซลล์ของเราก็จะหมุนไปอีกแกนหนึ่งนะครับ นะครับตัวนี้ แสงแดดนะครับ หมุนมาทางด้านนี้บ้างนะครับ ตามนั้นโซลาร์เซลล์ก็จะหมุนนะครับไปตามแสงเพื่อทำหน้าที่ในการรับแสงครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เนื่องจากว่าแสงนั้นเป็นมุมแคบๆนะครับ อันนั้นต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ ถ้าเกิดว่าขยายมุมขึ้นมาหน่อยนะครับ โซลาร์เซลล์ของเราก็จะหมุนไปตามแสงนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือลองในแกน x นะครับ ถ้าเกิดลองในแกน x ก็เข้าไปใกล้ๆก็ได้ครับ เพื่อให้มันตอบสนองได้ดีที่สุดนะครับ ครับ ถ้าเกิดแสงอยู่ในแนวนี้นะครับ ถึงจะอาจจะมีแสงไฟกวนนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับตัวโซลาร์เซลล์นะครับก็จะนะครับสังเกตที่นะครับหน้าโซลาร์เซลล์กับตัวแสงไฟนะครับก็จะตั้งฉากซึ่งกันและกันนะครับนั่นแสดงว่าอยู่ในมุมที่สามารถที่จะรับแสงได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ ลองปล่อยบ้างนะครับถ้าเกิดปล่อยนะก็จะรับแสงจากนะครับเพดานฝ้านะครับของเราที่มีแสงอยู่นั่นเองนะครับนะก็จะเห็นว่านะครับก็จะมีนะครับเงาของแสงปรากฏอยู่หน้าแผงบนแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็คือตรงนี้นะฮะจุดนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยแสงอยู่บนเพดานดวงไหนครับมีค่ามากที่สุดฉะนั้นนะครับก็จะหมุนไปตามหมุนหาแสงตรงนั้นครับก็คือตั้งฉากกับแสงนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดมีแสงเข้ามาแสงอื่นเข้ามากวนนะครับก็จะหมุนไปตั้งฉาก ครับประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนมุมไปเรื่อยครับพระอาทิตย์ นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ครับผมนี่คือการทดสอบนะครับโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงนะครับแบบ2แกนขนาดเล็กขับเคลื่อนด้วยเซอร์โวมอเตอร์นะครับ ครับผมก็จบการนำเสนอนะครับ การทดสอบครับโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงแบบ2แกนขนาดเล็กแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ